เตรียมตัวออกหาล่าอาหารก่อนค่ะพี่น้อง หวีผมหวีผางออกไปหาเก็บผัก มาเฮ็ดกับข้าวกินเช้าค่ะพี่น้องคะ ได้หยังกินข้าวเช้าน้อค่ะพี่น้อง คุณบัวได้แกงเห็ดแล้วก็ได้ตุ๋นไข่ค่ะพี่น้อง อาหารสองอย่างค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บผักอีตู่มาใส่แกงเห็ดค่ะพี่น้อง ผักอีตู่งามงามค่ะพี่น้องเบิ่ง ผักอีตู่ปลูกไว้หลังบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็มาหาเลาะรั้วเลาะสวนอยู่นี่ล่ะค่ะ เป็นความสุขของไทบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักคะน้าค่ะพี่น้องเบิ่งงามงามค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่บ่ทันได้พอกินดอกค่ะ เดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไปผัดค่ะ ผัดแซ่บเป็นตาหน่าย ยามมื้อเช้าก็มีความสุขอยู่กับสวนนี่ล่ะพี่น้อง เปิดเพลงเบาเบาย่างเลาะสวนค่ะพี่น้องคะ เป็นความสุขของเราค่ะ มาเก็บผักอีตู่ไปใส่แกงเห็ดค่ะ เก็บผักหอมไปใส่ตุ๋นไข่ค่ะพี่น้อง อันนี้ผัก อั่น เขาเรียกว่าผักอะไรนะ กรอบแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อะไรอะ คุณบัวจำไม่ได้ คะน้า เอ๊ย ไม่ใช่ อ่า ผัก อั่น ที่กินกับ อั่น ยำแหมค่ะพี่น้อง สลัด สลัดอะไรนี่แหละค่ะ เบิ่งผักชีค่ะพี่น้อง หาหยังมาอ่อมดีพี่น้อง หาหนูมาอ่อมติค่ะ ผักกำลังงามพี่น้อง ปีใหม่นี่สนุกกินแป๊ะซะค่ะ ผักอันนี้น่ะกินแป๊ะซะ อ่า สลัดคอส เออ สลัดคอสค่ะพี่น้อง งามค่ะ พี่สะใภ้เลาก็กำลังรดรั้วรดสวน อันนี้อะโวคาโดค่ะพี่น้อง สวนหลังบ้านค่ะพี่น้องคะ ของกินหลายค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ท่าอยู่ท่ากิน อันใดบ่พอซื้อเราก็บ่ซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้เราก็ได้อยู่ได้กิน ได้ปันพี่ปันน้องกินนำค่ะพี่น้องคะ พู้นล่ะค่ะพี่น้อง แกงเห็ดคุณบัว ผักอีตู่ใส่แล้วค่ะพี่น้อง ผักหอมเก็บอยู่สวนหลังบ้านเรานี่ล่ะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแกงเห็ดเข็มค่ะ ไปเลาะสวนเก็บผักแล้วก็มาปรุงอาหารกินงายค่ะพี่น้อง กินข้าวเช้าค่ะ ได้หอมได้ผักอีตู่มาก็มาแกงเห็ดค่ะ ใส่ปลาร้านัวนัว ใส่ อั่น ผงนัวลงไป บักพริกสดลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ลูกโดดนำพร้อมค่ะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องคะ ข้าวเหนียวร้อนร้อนแหมค่ะ กินงายนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเข็มมื้อนี้ไปซื้อมางามงามค่ะ อันนี้ตุ๋นไข่ค่ะพี่น้อง มีไข่อยู่สามหน่วย บัวเลยตุ๋นค่ะ ได้หอมมาใส่พร้อมค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแรงค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ แล้วแล้วค่ะกับข้าวตุ๋นไข่ก็เสร็จแล้ว รอพี่รอน้องมากินเป็นหมู่ค่ะ ได้ตุ๋นไข่กับแกงเห็ดเข็มค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้คุณบัวลาพี่ลาน้องค่ะพี่น้องค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ